สวัสดีค่ะ มาพบกับอ้อยอีกแล้วนะคะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะ วันนี้นะคะ อ้อยเอาเจ้า Mitsubishi Triton นะคะโฉมปัจจุบันนะคะ สภาพใหม่มากๆค่ะ ปี 2020 ค่ะ สีบรอนซ์เงินนะคะ แต่งมาให้แบบหล่อๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันรอบๆคันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันหน้าห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีค่ะ 128 แรงม้านะคะ คืออย่างนี้อ้อยอยากเกริ่นก่อนเลยดีกว่าว่าอ้อยเคยทำคลิปไตตันอันเนี้ยค่ะออกไปใน YouTube ให้เพื่อนๆดูกันแล้ว กระแสตอบรับดีมากๆ เชื่อไหมคะว่ามีกี่คันก็คือขายหมดเลย แต่ว่าคันนี้ยังว่างอยู่นะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ รีบติดต่อเข้ามานะคะ รีบจองก่อนไม่ทันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพห้องเครื่องกันเลยนะคะ ว่าสภาพห้องเครื่องนะคะ คือใหม่และสดมากๆ คือคันนี้ไมเลจนะเมื่อกี้ที่อ้อยดูก่อนมาทำคลิปนะคะ เพียงประมาณ15,000นิดๆอะค่ะ ประมาณ 15,000 กิโลนิดๆคือใหม่มากๆเลย สภาพนี้คือหาที่ไหนไม่ได้แล้ว คันนี้นะคะที่อ้อยเอามารีวิวนะคะ จะเป็นรุ่นนะคะ GLX ค่ะ ไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่ดูโดดเด่นและใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ด้านในตรงนี้เลย เวลาที่เปิดไฟเลี้ยวก็คือจะทำให้ดูโคมแบบดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ตัดด้วยคิ้วโครเมียมสีเงินดูสวยมากๆเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ นี่เลยคือ คันนี้คือใหม่มากจริงๆ กระจังหน้าแทบจะไม่มีรอยถลอกหรือรอยขีดขูดเลยค่ะ พร้อมกับโลโก้ Mitsubishi เลยค่ะ แล้วข้อดีของรถสีเงินที่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามันดียังไง คือเวลาที่เราใช้รถสีเงินนะ เป็นสีที่ดูแลง่ายมากๆ เวลาที่รถเราสกปรกหรือว่าแบบไปลุยฝนลุยอะไรมาอย่างเงี้ย มันจะเป็นสีที่แบบ ดูไม่เลอะอ่ะ คือแล้วก็เป็นอมตะมาก คือสีเงินอ่ะเป็นสีที่ ขายง่าย คนแบบนิยมมากๆเลยค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ นี่เลยค่ะแม็กใหม่ยางใหม่ ทางร้านเปลี่ยนให้แบบใหม่ ๆ เลยค่ะ ซื้อไปก็คือเป็นคนที่วิ่งลงถนนคนแรกเลยนะคะ ใช้ได้อีกยาวๆเลยค่ะ สภาพแม็กก็คือ แม็กใหม่อะค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดค่ะ ยางก็ยังไม่เคยลงพื้นเลยค่ะโอเคถัดมานะคะด้านข้างตรงนี้เลยค่ะกระจกมองข้างนะคะจะเป็นแบบไฟฟ้าค่ะเวลาที่เราล็อกรถนะคะก็จะพับไฟฟ้าเวลาที่เราปลดล็อกก็คือจะเปิดแบบเปิดให้อัตโนมัติด้วยนะคะ ถัดมานะคะมือจับเป็นแบบโครเมียมค่ะแล้วก็แคปของคันนี้นะคะเวลาเปิดคือเปิดเหมือนอย่างนี้เลยค่ะ เปิดออกมาเลยทำให้เวลาขึ้นลงอะค่ะสามารถขึ้นลงได้แบบสะดวกมากๆก็คือสามารถเดินขึ้นไปได้เลยไม่ต้องรอผู้โดยสารด้านหน้านะคะคนที่นั่งด้านหน้าลงจากรถก่อนแล้วค่อยลงนะคะก็คือสะดวกสบายไปอีกนะคะ สภาพสีโดยรวมนะคะเท่าที่อ้อยดูมานะครึ่งคันละ สีสดมากใหม่มากไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดรอยหินกระเทาะยังแทบจะไม่มีเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายรถกันนะ นี่เลยค่ะด้านท้ายนะคะก็จะมีโครเมียมตรงมือจับนะคะไฟเบรกดวงที่3นะคะมากับโลโก้มิตซูบิชินะคะอันนี้นะคะจะเป็นโคมไฟท้ายแบบใหม่แล้วนะคะก็คือจะต่างกับตัวปี 18 หรือว่า 19 นะคะก็คืออันนี้ก็จะเป็นดีไซน์แบบใหม่มาเลยค่ะ ไฟท้ายก็จะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูแม็กไลเนอร์กันนะว่ามันจะใหม่ขนาดไหนนี่เลยค่ะสภาพแม็กไลเนอร์นะคะก็คือไม่มีการขนของที่หนักหรือบรรทุกของที่หนักค่ะเพราะว่าสภาพแม็กไลเนอร์เนี่ยคือยังใหม่อยู่มากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ออปชั่นภายในนะคะอ้อยบอกเลยว่าคันนี้อ้อยเปลี่ยนตัวหน้าจอมาให้ลูกค้าด้วยค่ะพิเศษมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ตอนนี้นะคะอ้อยเข้ามาอยู่ภายในตัวรถแล้วนะคะก่อนอื่นบอกก่อนเลยค่ะรถนะคะไมล์เพียงขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ 15,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ นะคะสภาพโดยรวมภายในคือเอางี้ดีกว่าป้ายแดง เทียบเท่าป้ายแดงเลยค่ะไม่มีรอยแบบคือผ้ายังไม่มีรอยขุยเลยอะค่ะไม่มีขุยไม่มีคราบแบบเขาเรียกว่าอะไรนะต่อให้เป็นเบาะผ้าก็ยังไม่มีการใช้งานมาที่แบบว่าโทรมหรือว่าหนักเลยป้ายแดงเลยค่ะสภาพคอนโซลนะคะคือใหม่มากค่ะเหมือนกันไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดเลยค่ะลองซูมดูได้เลยนะสำหรับลูกค้านะคะที่ซื้อรถคันนี้นะคะทางร้านเรานะคะเปลี่ยนหน้าจอทัชสกรีนค่ะตรงนี้ให้ลูกค้าเลยเดี๋ยวอ้อยจะมาลองเล่นให้ดูนะคะว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมมานะคะนี่เลยเป็นหน้าจอทัชสกรีนเลยเสียงดีมากๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะคันนี้มีลำโพง tweeter ด้วยนี่เลย เราสามารถเพิ่มเสียง ลดเสียงนะคะจากพวงมาลัยได้เลยหรือจะเปลี่ยนคลื่นนี่เลยค่ะ นะเดี๋ยวมันมีอะไรอีกเดี๋ยวเราลองมาเล่นดูนะกับปุ่มโฮม มีวิทยุนะคะมี การนำทางนะคะ นี่เลยค่ะเลือกเพลงวิดีโอเราสามารถ เชื่อมต่อได้หมดเลยสมมติเรากดระบบนำทางนะคะก็คือเข้ามาตั้งค่านะคะเลือกว่าเราจะนำทางไปไหนสามารถทำได้เลยค่ะพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถคันนี้มีคันเดียวด้วยจริงๆนะสนใจยังไงติดต่อมานะคะโอเค ถัดมานะคะพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction ก็คือสามารถเชื่อมต่อกับตัวหน้าจอตรงนี้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เปลี่ยนช่องเปลี่ยนคลื่นอะไรจากตัวหน้าจอได้เลยค่ะ นะคะ ด้านขวามือสุดเลยนะคะ จะเป็นการสวิตช์ควบคุมของกระจกมองข้างทั้งหมดค่ะ ที่เกริ่นไปด้านหน้าแล้วนะคะมันจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ โอเค ถัดมาด้านล่างตรงนี้นะคะ ยังมีช่องเชื่อมต่อนี่เลย USB นะจ๊ะ สามารถเชื่อมต่อ USB ได้เลยค่ะ กับตัวหน้าจอนี้นะคะ แล้วก็เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ เบรกมืออยู่ตรงนี้นะคะ โดยรวมนะอ้อยบอกก่อนว่า ใหม่อ่ะไม่รู้จะพูดอะไร คือมาออปชั่นมันได้ครบ ใหม่ระบบความปลอดภัยครบด้วย เพราะว่าเจ้าคันนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้าทั้งหมด 2 ลูกนะคะ ครบทุกอย่าง งั้นเดี๋ยวอ้อยจะลงไปบอกราคานะคะ กับโปรโมชั่นด้านล่างค่ะ ก็ดูไอ้รีวิวกันรอบๆคันไปแล้วนะคะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับรถที่อ้อยเอามารีวิววันนี้นะคะ จะเป็นเจ้า Mitsubishi Triton ค่ะ GLX 2020 นะคะ สีบรอนซ์เงิน ไมล์เพียง 15,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ อ้อยขายแบบราคาโปรโมชั่นพิเศษมากๆ แถมล้อแม็ก แถมหน้าจอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็ชุดแต่งรอบคันเลยค่ะ เดี๋ยวจบจากคลิปอ้อยนะคะ จะมีคลิปของคุณชัยนะคะทำคลิปรีวิวรอบๆรถค่ะ ว่ารถคันนี้มันแรงขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปได้เลยค่ะนะคะ เดี๋ยวคันนี้นะคะ อ้อยแจ้งก่อนเลยว่าอ้อยขายเพียงแค่ 469,000 บาทค่ะ ประหยัดกว่าป้ายแดงไปหลายแสนมากๆเลยนะคะ แล้วยังได้สภาพป้ายแดงชุดแต่งรอบคันขนาดนี้นะคะ ยังไงสนใจติดต่ออ้อยเข้ามาได้เลยค่ะ แต่ถ้าลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาค่ะ เหมือนคลิปก่อนเลยค่ะ เรามีบริการนะคะ จัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะ ลูกค้าสามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยค่ะ เราส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปบริการถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ไฟแนนซ์อนุมัตินะคะ คุณรอหน้าบ้านเลยค่ะ เราเอารถไปส่งให้เลยค่ะ การันตีสภาพตามนี้เลยค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้อ้อยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า เอ้ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ